ชุมชนอุ่นใจ อยู่ใกล้อัยการ ตอนการขอประกันตัวในชั้นพนักงานอัยการ
นี่นี่ เรื่องญาติแกที่โดนคดีได้ประกันตัวไหม
ตอนนี้เรื่องอยู่ที่อัยการแล้วล่ะป้า ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี
เฮ้ย มันประกันตัวในชั้นอัยการได้นะ
จริงเหรอป้า
อยากรู้ถามอัยการนิติเลย เดินมาทางนี้พอดี
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
การขอประกันตัวในชั้นอัยการมีด้วยเหรอคะ
มีครับ การขอประกันตัวผู้ต้องหาในชั้นพนักงานอัยการ เป็นหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรม ซึ่งปฏิบัติตามหลักของรัฐธรรมนูญ ที่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด แสดงว่าบุคคลใดเป็นผู้กระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้น เสมือนเป็นผู้กระทำผิดมิได้ครับ ทั้งนี้จะทำได้เมื่อพนักงานสอบสวน ส่งสำนวนการสอบสวน พร้อมตัวผู้ต้องหาให้พนักงานอัยการ ซึ่งคนที่มีสิทธิ์ยื่นประกันตัวคือ ผู้ต้องหา หรือผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้อง เช่น เป็นญาติ พ่อ แม่ หรือนายจ้าง ผู้บังคับบัญชา หรือสามีภรรยา โดยได้รับมอบอำนาจให้ทำการแทนครับ ส่วนหลักฐานในการขอประกันตัวทุกกรณีจะต้องเตรียม หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือใบอนุญาตขับรถของผู้ต้องหาหรือจำเลย และเจ้าของหลักทรัพย์ สอง ทะเบียนบ้านของผู้ต้องหาหรือจำเลย และเจ้าของหลักทรัพย์ แล้วอย่าลืมเอกสารทุกฉบับต้องรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ ทั้งนี้ในแต่ละกรณีอาจแตกต่างกันไป หากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบคดี หรือสำนักงานอัยการจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศครับ
ขอบคุณมากค่ะอัยการนิติ
เห็นไหม มันมีจริงๆนะ